โหปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยว่ามันมียำด้วย อ๋อ วัดสร้างใหม่คลองเจ็กนะอยู่ตรงไทรน้อย Nonthaburi นี่แหละ ดูทางเข้าวัดดิลึกมาก แล้วเขาก็พยายามมีเสาวัดมีเสาไฟตรงนี้ให้ทางผู้เข้ามาเที่ยวงานอ่ะได้เดินทางสะดวกนะ เราผ่านมาพอดีก็เลยแวะมาดูว่างานวัด ที่วัดอยู่ไม่ใช่อยู่ริมถนนหรือเป็นวัดที่ดังๆอ่ะเขาจะฟิลยังไง
สร้างใหม่จริง
เราก้าวเข้าใกล้บรรยากาศของงานวัดแล้ว อันนี้เรามาอีกวัดหนึ่งนะคะวัดสร้างใหม่คลองเจ็กมีงานวัดเหมือนกันน่ะที่จอดรถกว้างขวางมากอยู่บนทุ่งนาเลยอ่ะ ตรงเป็นทุ่งนาให้จอดเลยอ่ะ ก็คือกว้างขวางรองรับผู้คนได้จำนวนมาก เขาก็ปีนขึ้นนะคะจอดแล้วก็ปีนขึ้นตรงนี้เป็น สะพานข้ามคลองเล็กๆของวัดอ่ะไปเดิน อ๋อนี่เป็นพระราหูค่ะ กำลังสร้าง อ๋อก็มีคนมาตอนนี้ลมโชยๆอากาศกำลังดี เริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ มาถึงก็เจอหอยทอดก่อนเลย อ๋อเขาก็มีหลายซุ้มหลายมุมค่ะปกติวัดนี้ไม่เคยมาตอนกลางวันเหมือนกันนะแล้วมี ว่าน่ามีพระเต่าด้วยมีเต่า เต่าเป็นหลวงปู่หลิวหรือเปล่า โอ้ร้านปลาหมึกคนเยอะ ก็มีหลายบูธนะคะยังว่างอยู่ ใครสนใจก็มากันขายคล้ายๆกันน่ะ อุ้ยไก่ย่างบางตาล มีไก่ย่างค่ะมีกะละแม มีข้าวโพดคั่ว เราจะเดินไปที่ส่วนของการทำบุญวัดก่อนนะคะ เขามีแผงไว้เยอะเลยแหละแต่ว่าไม่ได้มีเต็มแผงนะ นี่ค่ะ โหปลาหมึกตัวใหญ่มากเลยวะมันมียำด้วยอุ้ยหอยแมงภู่ดิ หอยแมงภู่ต้องเป็นนิวซีแลนด์แน่เลย มีข้าวหลามค่ะ มีไก่ย่าง
ตลอดปีมั่งมีตลอดไปรวยหรูรวยล้นรวยสกุลทั่วไป
อืม อ๋อ
วันที่3ไม่มีเสียงแล้ว
ทุ่มเทมากเลยอ่ะ
ตั้งแต่เที่ยงคืน
ปีนี้เราไม่ได้บุญอย่างนี้เราช่วยกันโยมน้อยนักน้อยหนาโยม เหมือนปีใหม่ตรุษจีนปีนี้ก็เฮงๆปีหกเจ็ดนี้
ใจรู้ทันที
แล้วจากเราพ้นวิกฤตตั้งแต่โรคระบาดโควิดกันมาปี
มีเวทีการแสดงอันนี้น่าจะเป็นลิเกค่ะคืนนี้โอ้โห
ปี 65นะครับ
ใช้แสงสวยมากเลยอ่ะ
เอามาตรงนี้ก่อนมาหลวงพ่อท่านบวชน้ำมนต์ก่อนมาแวะมาก่อนมาหลวงพ่อเรียกมาแป๊บเลยมาทั้งครอบครัวเลยมา
ส่วนนี้ก็เป็นมีเต็นท์ขายของ
คุณพ่อคุณแม่มาก่อนมา เอา
ตรงนู้นมีจ
นี่แหละโอกาสเอายมได้เยอะอันนี้ผ้ายันเอาผ้ายันอันนี้แขวนด้านรถนะแก้วผ้าจะไปหลวงปู่ทวด
ับเหมือนกาชาดอ่ะ อันนี้ถ่ายชีวิตโคกระบือ
บอกว่าเป็นพิธีตังสิทธิจามังนามะอาอุทโภพุทธายะสาธุอายุวันโนสุขังพลังอาปีใหม่เฮงกินยายุยีกินดีวัดชายสาธุสาธุ
ว่าไปดูข้างในปะล่ะ ฮะ
เทียน20 บาท
ครับดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านในเลยครับดอกไม้ธูปเทียนทองนะมาถึงแล้วก็ขอเรียนเชิญครับที่จะมาร่วมทำบุญพายุรับโภก็อยู่ตรงนี้เลยนะเอามาตรงนี้ก่อนก่อนโยม
อ๋อ วัดนี้เราขอแวะมาดูในส่วนของการทำบุญบ้างนะ
คุณขอลูกหลานมารับทราบให้ทุกคนกันก่อน นะ
บาทไม่เป็นไรจบแค่จบบุญแม้แต่บาทเดียวใส่ไปเถอะพี่
นี่แหละงานปีโอกาสเราจะได้มาบุญอย่างนี้เลยสร้างบุญอาจารย์กัน
ไม่กระเด็นออกมานอกตู้แน่นอน
อ๋อพระเยอะเหมือนกัน
เนี่ย
ยังไงอธิษฐาน
เนี่ย
เขาก็มีถวายสังฆทาน
จบแบงค์
บอกมาเอาเลยโยม
คนแต่ละบาทก็ลด
มีปิ่น
มา
ประหยัดเผื่อรายได้ของเรานะครับที่เป็น
ฝังลูกนิมิต
เราจะ
เกษตรกรรมเกษตรกรอยู่ทำให้ทำนาไม่เดือดร้อน
อวยพรปีใหม่เฮงๆขอให้รวยมาตะเกียบมาก่อนนะ มารับพระคุณ
นะครับหลังตู้ฟ้าหน้าตู้ดินก็จะได้มา
หลวงพ่อมาแล้วเอามา
เสมานะ
เนี่ยเดี๋ยวเราฝากเหลือเกิน
เนี่ยขอให้เศรษฐีขอถึง 1 ล้านนะ
แต่บรรดาพ่อแม่พี่น้องไม่เสียดาย
ปีนี้เหรอขอให้1 ล้าน
เพราะอะไรเพราะอุโบสถหลังใหญ่หลังนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องก็เริ่มต้นมาตั้งแต่วางศิลาฤกษ์แล้วบางคนอธิษฐานเลยเชียวเจ้าประคุณนะครับขอข้าพเจ้า
เป็นแสนเป็นพ่อบ้านพ่อเรือนกันที่แม่ ค้าขายให้แม่เนี่ยทำอะไรเอ่ย
ไม่ทำบุญเลยอ่ะ
มีอายุยืนยาวจนกว่าอุโบสถหลังนี้จะสำเร็จลุล่วงข้าพเจ้าจะได้มีโอกาสมาปิดทองลูกนิมิตที่บุญใหญ่นี่นะครับบรรดาพ่อแม่พี่น้องสาธุชนน้องเนี่ยใครมีโทรศัพท์ถ่ายไว้นะเป็นอนุสรณ์กันลืมถ่ายให้ทั่วเลยเนี่ยเวลาเราเนี่ยผู้ชายบางทีหนีเมียมาเนี่ยยังไงแวะเข้ามาในวัดก่อนแล้วถ่ายรูปโทรศัพท์ให้เมียดูเมียเขาไม่เชื่อเพราะอะไรอ่ะเพราะมันติดโบสถ์ไปไงแต่ที่แท้แวะเข้ามาเดียวเองนอกนั้นไปไหนไม่รู้เห็นไหมโอ้เหมือนโคศก
อ๋อ ใครที่มาแล้วฝังลูกนิมิตนะมาทำบุญกันค่ะ มา ไป อ๋อ
ชื่นใจนะครับตอนนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับอุดหนุนร้านค้ากันด้วย
มองมาจากไกลนึกว่าชิงช้าสวรรค์ไงเป็นลูกคน
แม่ค้าแม่ขายจะอยู่ได้ก็ต้องอาศัยพวกเรานี่แหละเราก็เช่นเดียวกันเป็นสินน้องพ่อค้าแม่ขาย วันนี้ใครมาวัดคลองเจ็กแล้วได้อานิสงส์3อย่างหนึ่ง ได้อาหารป่าด้วยเพราะคืนนี้มีลิเก สองได้อาหารป่าเพราะมีแม่ค้า
ว่าซื้ออะไร
สามได้อาหารใจคือการทำบุญว่าไง นะ ก็มาปั๊บเนี่ยพ่อสะดุ้งเลยเนี่ยไม่ได้แต่ลูกวิ่งกันมาเนี่ยพ่อสะดุ้งเลยเนี่ยไม่50ก็100แล้วดูเลยนะครับไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้องอ้าวโมทนาสาธุมาด้านนี้จะใกล้ใกล้ใกล้ แต่ตังค์จะส่งให้ผมนะผมรับไม่ได้นะผมทำมายุทธ ห้ามถือตังค์โน่นให้คณะกรรมการโน่นเด็กแบงค์ส่งตรงกันไปก่อนโอ้ยชื่นใจ
จิโก้ขนมจีน
นะครับวันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องเนี่ยกับผมกับจ่าต้อยร่วมอยุธยา
จริงๆเขาจะเหมือนใหญ่อะแต่ว่า
นะครับ เรียกง่ายๆว่า วันนี้วันเดียวเนี่ย
ด้วยความวัดเขาอยู่ลึกอะค่ะ
ทุกเขตทุกวงการไหลแหกมากเลยนะครับเพราะอะไร
อาจจะไม่ได้แบบเป็นที่รู้จักมากเท่าที่ควรเนาะ
เพราะใช้เหรียญจากวัดเจ็กรักมาไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน นะครับนอนได้คืนเดียวเช้ามานี่
อันนี้เดินมารอบงานแล้วนะ
นะครับ พระคุณพระอาจารย์ก็เป็นครูบาอาจารย์
โอ้หลวงพ่อโสธรแน่เลย
ท่านมีเมตตานะครับโทรศัพท์ไปหาจ่าจ้อยลูกอยุธยาบอกมานะครับงานประเพณีนะครับไม่ใช่งานประจำปีนะ
มีหลวงพ่อโสธรจำลองใช่ค่ะเออ ใช่เต่าตอนแรกนึกว่าหลวงปู่หลิว
ครับเป็นงานที่จะทดสอบเรียกว่าทดสอบก่อนเข้าโมทนาสาธุตอนนี้ใครทำบุญ200 บาทบอกด้วย นะครับจะได้มอบอั่งเปาให้หนึ่งใบ
เออมะขามเทศน่ากินมาก
เราไม่รู้ว่าเลขอะไร
ฮะ เออแต่ไม่ใช่แล้วไงไม่ใช่ยุคนี้แล้ว
ว่าด้วยอิติปิโสภควาพุทธังโหการามายังมีกำลังโกการามายังมีโหการาตะวันยังมีร่ำรวยตลอดปีมั่งมีตลอดไป
โอ้ยลิเกออกแล้วลิเก
เหรอปกติลิเกออก2 ทุ่มอ่ะนี่ก็จะ2 ทุ่มแล้วเนี่ย
ยืนมองดูได้ บอกรู้
อันนี้มาเป็นรถ
เออ
เอาหมดนาสาธุ
เออขายมี ก็แผงเขาก็จะว่างๆอะแหละเนาะ
น่าจะ2 วันสุดท้าย
เพราะว่าตัดที่หลัง
โอ้ยแต่มันยาวไปถึงวาเลนไทน์นะเดี๋ยวก็คนต้องมาอีกอ่ะ
พาดผ่านจะไปว่าตัดพระอะไรที่จะเป็นบาป วันนี้โอ้ยดอกไม้ธูปเทียนทองทิพยมา
เออนั่งน่ารักวะล่ะ
นี่แหละเต็นท์
เออ ระบายค่ะ โอ้มีวัดอะกว้างแล้วก็มีส่วนให้เที่ยวเยอะแยะเหมือนกัน แล้วมีเล่นลมควัน
พี่น้องร่วมบุญอะไรพุทธกาบรรดาพ่อแม่พี่น้องทำแล้ว
นู่นยาวไปนู่นเลย
เดินให้ทั่วเลย
เออ
วันนี้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับปีนี้
ยาวไปนู่น
เรามาทำบุญที่วัดคลองเจ็ก ปีนี้ไม่ต้องไปไหนแล้ว
เสื้อยืดอะไร20 บาทขายดีมากเลยคนอ่ะคนซื้อเสื้อยืด20 บาทอ้วน
บรรดาพ่อแม่พี่น้องทำบุญ บางท่านมีบนบานศาลกล่าวไว้นะครับว่าจะทำ
เออ
ทำไม่โทษทำไม่
โอนตีนอุ้ยหมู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  หมู อ๋อตรงนี้มีบ้านบอลก็เลยเยอะคนเยอะอ้วน อันนี้เราเดินแล้วเหรอ นี่ไงว่าบอกชิงช้าอยู่นี่ไง ตรงนี้จะเป็นชิงช้าสวรรค์นะ แล้วก็มีบ้านบอลคอนเซปต์มีม้าหมุนด้วยที่นี่มีม้าหมุนด้วยค่ะ มีขายหมอนนะ ก็มีหงอยๆของเขาแคนกินแมง บางตาลมีสองเจ้านะเนี่ย นี่ขายอะไรคะละไฟ อ๋ออ้วนตรงนั้นเขาเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ อันนี้คือทางเข้านะที่เราเข้ามาลานจอดรถนะคะเมื่อกี้ นั่น โอ้โห ปัดเห็นยาวทางนู้นเลยแล้วตรงนั้นก็จอดมอเตอร์ไซค์ได้นะคะแล้วก็ที่จอดรถตรงนี้เยอะแยะเลย ใครแถวคลองเจ๊ก Nonthaburi เนี่ยแหละเส้นเลียบคลองขุดใหม่เนี่ยแหละมานะ มาช่วยกันอุดหนุนกันค่ะธุรกิจมันจะได้ดีๆเนาะ วันนี้วันแรกอ่ะร้านค้าจะไม่ค่อยเต็ม steam เท่าไหร่นะ แต่ทุกคนมาได้เหอะ เพราะว่าคนก็อยากมาเที่ยวกันเยอะแยะ เนื้ออ้วนซื้อน้ำมะนาวเนื้ออ้วนจะกินมั้ย เออก็ไม่รู้ไม่ดิฉันไม่กินไงแต่ว่าถามอ้วนว่ากินไหมเปรี้ยวๆไงที่อยากกินเปรี้ยวๆมาหมุนน่ารักเชียว เราแวะแม่ค้าอุดหนุนสักนิดนึง
มันไซส์มันนั่งก็จะได้ที่ไหน
<laughs> จริงๆบ่อน้ำตรงนี้ขอไว้ให้ลอยกระทงหรือเปล่าเนาะดูดิ ดูตามเส้นทางนะคือคนเยอะจริงๆอ่ะ
กราบไหว้องค์พระพุทธ ไหว้องค์พระสงฆ์ ท่านเป็นที่ปรึกษา
วันนี้อีสานหมูพวงนี้น่าตื่นเต้นมาก
ได้พ้นความเดือดร้อน
อ๋อนี่ขายสุกี้โลอุ้ย
ไปท่องป่าในภูเขาลำเนาไพร
อ้วนครับ
มาดูออกจากป่ามาดู
นี่ไงซุ้มของที่มีเด็กเล่นของกันเขาก็จะมีมานั่ง ระบายสีแล้วก็มีเหมือนเรือบัมปิ้งตรงนั้นนะเรือบัมปิ้ง
เป็นเรื่องธรรมดา
อ๋อ
แต่เพราะป่าก็ยังไม่ดึกมากครับเพราะตอนนี้นะไม่รู้ลิเกคณะอะไรเลยสังเกตอะ
นั่งระบายริมน้ำเลยอะ แต่ยังไม่มีลูกค้า
อะไรเอ
จะกลับแล้วนะ
แต่ก็ถือว่าแต่ที่เราก็จะได้มาร่วมกันเพราะ
อยากให้ธุรกิจมันดีให้ทุกอย่างคึกคักแล้วก็ทุกคนได้ออกมา
ยังไม่ดึก
พบปะสังสรรค์กันนะคะ
และยังไม่ดึกมากครับรอบๆอุโบสถก็มีห
แวะมาได้นะวัดสร้างใหม่คลองเจ๊กค่ะ
ลายอย่างหลายประการที่ อยู่รอบอุโบสถ แต่บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองเพื่อจะได้น้อมสักการะบูชาเป็นเบื้องต้นไปก่อน
ไป ไม่เอาอะไรเลย เอาอะไรไหม กลับแล้วเด้อ
ก่อนที่จะนำแผ่นทอง
<laughs> อ๋อเหรออีกรอบปะล่ะ
ขึ้นไปด้านบนครับ
<laughs>
ไปปิดทองให้ได้นะลูกนี้ไปเสมาไปทุกวัดทุกวัดมันจะเหมือน
มีลูกตาลถุงหนึ่ง
แต่เราก็ โลโก้